มาแล้วครับแกงสวบแกงสวบ
เจ้าต้องออกเบ็ดแล้วเอาเบ็ดมาซิดกัน
แม่ครัวก็มาหมดเลย
ลืมยาไว้
แกงสวบแกงสวบ ธนพัฒน์การเกษตร อะไรนะ จากสูตรเจ๊งบ่
ครับประมาณ6 ทุ่มนึง
นะเมื่อเรานัดกันเลยนะใช่เฮีย
นัดกันมาเลย
เราจะไม่แห้วนัดกันมาเลยนะเนี่ยเราจะไม่แห้ววันนี้ วันนี้ผมจะไม่แห้วเอาสิได้นะบอได้นัดว่านี่นัดกันไหมใช่ไหม
ครับผม
เรานัดกันไหม
เดี๋ยวเขาสื่อ300,000
เขาอีก แต่นี่สีเขียวทำงานแล้วครับ ใส่7 ขีด7 ขีดสีเขียว เขียว7 ขีด ประมาณ7กรัมเนาะประมาณ700
ประมาณ700
700 7มันเกิน700ตัวใส่นี่ เอาแล้วครับทำงานแล้วปยารีสีเขียว แบสแบสแบส จ้า ปลาแนว
เอาเนี่ย เอาเนี่ยเขาเล่นตัวนี้ไหม
ตัวนี้เนาะ
เขาเล่นตัวนี้
เขาเล่นตัวนี้เหรอ
โอเคได้กันมื้อนึงโอเค นี่นะสองคน